คน10แบบที่เงินจะวิ่งเข้าหา คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดึงดูดเงินและความมั่งคั่งเข้ามาได้อย่างง่ายดายเสมือนกับเขาเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินหรือเปล่า ความลับไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่มันอยู่ที่นิสัย วิธีคิดและความเชื่อ วันนี้โอป้าจะพาคุณไปรู้จักกับคน10แบบที่เงินจะวิ่งเข้าหาอย่างไม่ขาดสาย ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในนั้น อย่าพลาดที่จะชมคลิปนี้ เพราะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ข้อ1 เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่รู้จักวิธีจัดการเงินอย่างชาญฉลาด คนที่มีระบบในการใช้จ่ายและในการออมเงิน ไม่เพียงแต่จะมีเงินเก็บเงินออมเท่านั้น แต่ยังสามารถดึงดูดโอกาสด้านการเงินเข้ามาด้วย เช่น คนที่กำหนดงบประมาณและลงทุนในกองทุนอย่างต่อเนื่อง การวางแผนทางการเงินจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับคุณ การออมเงินอย่างสม่ำเสมอจะทำให้คุณพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ การลงทุนคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งในระยะยาว การใช้จ่ายอย่างมีสติจะช่วยลดความเสี่ยงทางด้านการเงิน เช่น A เริ่มเก็บเงินออมเดือนละ 10% ตั้งแต่อายุ 25 ปี และเกษียณอย่างมั่งคั่งในวัย 55 ปี ข้อ 2 คนที่มองหาโอกาสใหม่อยู่เสมอ คนที่มีวิสัยทัศน์และมองหาโอกาสใหม่ๆในทุกสถานการณ์ เขามักจะประสบความสำเร็จ เช่น ผู้ประกอบการที่พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ความคิดสร้างสรรค์นั้นจะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสในทุกๆสถานการณ์ การเปิดใจเรียนรู้จะช่วยให้คุณเติบโตในทุกอุตสาหกรรม โอกาสมักจะมาพร้อมกับความกล้าลงมือทำ ความสำเร็จนั้นเกิดจากการที่เราไม่หยุดนิ่งและค้นหาสิ่งใหม่ๆ เช่น A เปลี่ยนร้านอาหารของตัวเองเป็นบริการ Delivery ในช่วงล็อกดาวน์ ข้อ 3 คนที่มีทัศนคติเชิงบวกต่อเงิน คนที่มองว่าเงินคือความสุข เงินคือเครื่องมือในการสร้างโอกาส ก็มักจะดึงดูดความมั่งคั่งได้มากกว่า เช่น นักธุรกิจที่เขาใช้เงินเพื่อสร้างงานและช่วยเหลือสังคม ทัศนคติเชิงบวกจะดึงดูดโอกาสที่ดี ความเชื่อในความสามารถของตัวเองนั้นจะช่วยเพิ่มพลังในการสร้างรายได้ให้กับคุณ การมองเงินในเชิงบวกจะทำให้คุณใช้มันอย่างชาญฉลาด คนที่ไม่กลัวเงินจะหาวิธีสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นเสมอ ข้อ 4 เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้ทักษะใหม่และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ เช่น คนที่เรียนคอร์สออนไลน์เข้าสัมมนาพัฒนาตัวเอง เพื่อเพิ่มทักษะในอาชีพของเขา การเรียนรู้ใหม่ๆจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสด้านการเงิน คนที่พัฒนาตัวเองนั้นมักจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าและคู่ค้าด้วย ทักษะใหม่ๆจะช่วยให้คุณเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ และยังเพิ่มรายได้ในระยะยาวด้วย การลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ข้อ 5 คนที่กล้าตัดสินใจในเรื่องการเงิน จะทำให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เช่น คนที่กล้าลงทุนในธุรกิจใหม่ แม้จะมีความเสี่ยงก็ตาม การตัดสินใจที่ดีจะช่วยเปิดโอกาสที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตคุณ ความกล้าคือสิ่งที่แยกออกระหว่างคนสำเร็จและคนที่ล้มเหลว การตัดสินใจที่ดีมักจะมาจากข้อมูลที่ถูกต้อง มุมมองรอบด้านและประสบการณ์ ความสำเร็จนั้นเกิดจากการที่เราเลือกเดินในเส้นทางที่ใช่ เช่น นักธุรกิจที่กล้าลงทุนในเทคโนโลยีและกลายเป็นผู้นำตลาดในที่สุด ข้อ 6 คนที่รู้จักแบ่งปัน การแบ่งปันนั้นจะสร้างเครือข่ายที่ส่งเสริมความมั่งคั่ง เช่น คนที่บริจาคเงินและได้รับการสนับสนุนกลับในรูปแบบอื่น การให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาว คนที่แบ่งปันมักจะได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง การช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเปิดโอกาสใหม่ที่คาดไม่ถึง การให้คือการแสดงออกถึงความมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง ข้อ 7 เงินจะวิ่งเข้าหาคนที่สร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ เครือข่ายที่ดีนั้นจะสร้างโอกาสด้านการเงิน เช่น คนที่เข้าร่วมกลุ่มผู้ประกอบการและได้ partner ทางธุรกิจทำให้เขาต่อยอดในธุรกิจของเขาได้ เครือข่ายที่ดีนั้นจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสให้กับคุณมากขึ้น การที่คุณมีโอกาสได้พูดคุยกับคนเก่งจะช่วยเพิ่มความรู้และมุมมองใหม่ๆ คนรอบตัวที่มีคุณภาพนั้นจะช่วยยกระดับชีวิตคุณ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เช่น นักธุรกิจที่เขาได้รับการแนะนำจากเพื่อน ให้ไปเจอลูกค้ารายใหญ่ ข้อ 8 คนที่มีวินัยในการใช้ชีวิต การมีวินัยในเรื่องของการใช้จ่ายและการทำงานจะช่วยสร้างฐานะที่มั่นคง เช่น คนที่ออมเงินและลงทุนอย่างต่อเนื่อง วินัยคือกุญแจของความสำเร็จในทุกด้าน การทำสิ่งเล็กๆอย่างสม่ำเสมอจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จนั้นมักจะมาจากการจัดการตัวเองอย่างมีวินัย คนที่มีวินัยนั้นมักจะดึงดูดความเชื่อมั่นจากผู้อื่น ข้อ 9 คนที่ไม่หยุดมองหาความสำเร็จใหม่ การไม่หยุดนิ่งจะช่วยให้คุณเพิ่มโอกาสในชีวิต เช่น คนที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม ความกระหายในการเติบโตจะช่วยสร้างความมั่งคั่ง การไม่หยุดเรียนรู้จะช่วยเพิ่มศักยภาพของคุณ การหาความสำเร็จใหม่จะช่วยให้ชีวิตไม่น่าเบื่อ คนที่มุ่งมั่นจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นเขามองไม่เห็น ข้อ 10 คนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง การเปิดรับการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้คุณพร้อมรับโอกาสอย่างแท้จริง เช่น คนที่เปลี่ยนจากการขายหน้าร้านมาเป็นการขายออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงนั้นคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ความกล้าจะทำให้คุณสามารถรับมือได้กับสิ่งใหม่ๆ คนที่ปรับตัวเก่งก็มักจะอยู่รอดในทุกสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงคือกุญแจสู่ความสำเร็จในระยะยาว เช่น A ปรับตัวในยุคดิจิทัล และสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น TikTok คนที่เงินวิ่งเข้าหาไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากนิสัย วิธีการ และวิธีคิดที่ถูกต้อง ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในนั้น เริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ